ก่อนแล้วก็ป้องก่อนแล้วก่อนจบ
ฮะฮะรอ
แปด
ง่ายๆ สบายๆ
สามห้า
ดูเขาจะเล่น battle
ง่าย
สองเจ็บสองเจ็บ
สองเกมสองเกม
อ๋อไปเทิร์นไปแล้วไปแล้ว
ต่อไป
เจ้าของร้านไม่ดูแลนะเฟส
สามห้าเจ็ดห้าเจ็ดห้า
ซูริน ตายขุด
สองเกตหนึ่งตัว
พันห้าร้อยพันห้าร้อยบวกอีกสาม
เอ็กซ์ตร้าแมน เลยได้จั่ว
ตัวเดียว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 
แปรรูปเดินไป
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
นี่ฮะ เทพแห่งการเรียนนะฮะกับนักเลงข้างข้างบ้านนะฮะ
เก่งเกิน
ไอ้ยาขาดเม็ดหนึ่ง
สี่
ลงไปตั้งตัว
อะไรจะทำอะไรเราไม่รู้
ปั๊มสามพันตายเลย
อนิเมะคุณดูการ์ตูนจะรู้กันนะ
เมื่อไปเดียว
พี่เป็นหมื่นเท่าไหร่ตอนนี้
ขาดเม็ดหนึ่งชิบหายแล้ว
อ่า ในนี้ก็
แต่สองเกตครับ
หกห้า
ได้อะไรไปสอง
สี่ เจ็ดพัน
คืออะไรวะ
หกบวกเจ็ดสาม
จะทำอะไรดีกว่า
อยู่ไหนสามี
สาม สามพัน
โอ
เรียบร้อย
ห้าร้อย้ ห้าร้อย
ไปเป็นปริมาณ
อีกตัวหนึงครับเฟสลูกพ่อ
อ่า แล้วบวกนี้ ก็สิบหกสิบหกบวกอีกสี่
กี่ตัวแล้วครับ
สองตัวแล้วครับสองตัวเลยครับ
สามละ
โอเคครับ โอเคครับ
ใจถึงพึ่งอื่น
มันตั้งหมดแล้ว
ผ่านไป
กาลุย ต้องขวาไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้ว
เดี๋ยวผมจะลองเด็กที่กูรอดผม
เร็ว
มันลดเท่าไหร่อ่ะ มันลดสี่ไหมอ่ะ
กูฟาร์มอะไรต่อไม่ได้เลยนี่หวะ
เออลดลดสามโอเค
เร็วชิวแล้วมั้งอ่ะ
ใช่
ทุกสีกับผีไง
กูไม่ต้องเปิดหรอกฟอนต์หนึ่งตรงนี้อย่างเดียวอะ
เว้นแดงกับฟ้าแล้ว
เห็นมีแต่ว่ามีเหลืองอ่ะ
เป็นแดงฟ้า
ผมใส่เทมครับสอง
ครับ
ก็ชาร์จดาว
ใบไหม
มีเหลือไงอ่ะ
เลย
มันก็นี่ปริมาณจะแพ้แล้วเนี่ย
ก็ใช่ไงแต่ว่าชิวแล้วไอ้นี่มัน
บอกแล้วว่ามันต้องเล่นสีแท้ๆห้ามไปผสมเฮ้ย
มัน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  เซตได้
ไม่รู้ไม่สนครับตีสองคีแล้วผ่าน
ย่าไม่ผสมนี่
ออก
แล้ว
เละกว่าเดิมอีกบอกไว้
battle แล้วเหรอครับ
ใช่ครับ
ใจเย็นครับ
เอ้ยพี่ครับควอนตัมเฟกครับ
เออ
ไม่
ควอน
ทำอะไรไหม
ไม่ผสมสีอะ
ตัมอ่า
วันตั้มเยี่ยอะไร
อ่า ไม่ควอนตัมครับ
โอเคครับดีครับ
แล้วของพี่มันต้องรอต้องรออย่างเดียวเลยอะ
โอเคครับเข้าครับ
ผ่านครับ
ของพี่ไม่ต้องไม่
โอเคโจทย์สองแปดหนึ่งนะครับ
เรียนนี่กิน
ได้ครับจดสองชั้นหนึ่งนาโนนะครับ
เท่าไหร่
อันเนี้ยเมื่ออยู่ช่วงนั้นจะมี skill บวกพลังได้
อ่าคอมหนึ่งสองพัน
ใช่ครับในดิกน้ำครับเด็ก
ถ้าไปเล่นสอง
อะไรอ่ะแล้วไม่ใช่กันอินฟินิตี้อ่ะ
เลเวนทานครับเลเวนทาน
เลยเป็นทาง
ไม่ดีเหรอ
แต่มือผมไหล
ใช่เหรอวะ
ดูไม่คอสามเมตร
เป็นทางเลยครับพี่ครับ
ไหลเป็นทางเลยครับจิ้มหาย
เลเวเลเวเฟสกับสีส้มนะครับสีส้ม
ปีก็ได้วะปี
ไอ้เหี้ยเกาหัวเลยกูมือนี่
สีฟ้ากับสีส้มนะครับ
สังเวยแล้วชุบด้วยเนี่ย
เมื่อกี้ใบครับ
มาเท่าไหร่บ้างนี่เดี๋ยวลืมลืมถาม
สามเสียหกเจ็ดใบครับ
กี่กี่สิบใบครับ
ไอตัวที่สองสามพันกันห้าพัน
เจ็ดสามเกตสาม
สามพัน
ห้าพัน
เสียหกเจ็ดเกตครับ
สามพัน
เยอะจังครับ
นี่ไงห้าพัน
มือเจ็ดเกตเจ็ดครับ
อีกตัวหนึงอีกตัวหนึง
ขอบคุณที่ฟาร์มก่อนครับรู้สึก
อ๋อนี่อะไรไง
ก็รับ
อ๋อ
ปลาบปลื้มเป็น
อะไรไปหนึ่ง
อีกตัวหนึ่ง
อย่างมาก
กูไม่ให้มึงแต่ลูกเต๋า
เท่าไหร่
สองพัน
มันให้
ถ้าถ้ามันตายไปแล้ว
ไอ้เหี้ยกูต้อง
ตายขุดนะ
ไม่ตายโซเลย
จั่วกันไกลเดียว
จั่ว
ตายขุด
เนี่ยอะไร
กันไกลไข่ผ้าไหม ไข่มือใบ
ตายคุณกับ
รับไลท์
ผ้าไหม
ผีอะไร
ฮะอ๋อรับไร
ก็รับไลท์
อีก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 
ตายคุณเหรอไหม
วันโร
ไม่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 
ทำไมอร่อยอย่างว่านี้เพิ่งเคยรู้ว่ามันอร่อยขนาดนี้
กูว่ามือกูดีนะเว้ย
ผมไม่รู้อะผมขอชิมหน่อยพี่ไอ้
กันถ้าผมสลับบีพีมันโดนมา
ไม่เชื่อโม
ไม่โดน
ยินอยู่ประจำ
สปอน
คิวเหลืองแล้ว
สปอนเซอร์นะครับเข้าได้นะครับสปอนเซอร์นะสปอนเซอร์เข้า
อ๋อเดี๋ยวแล้วกันเหรอ
ปิดเบนปิดแบนครับปิดแบนปิดแบนปิดแบนครับปิดแบน
ได้นะเข้าได้นะเข้าได้นะ
อะไรครับเนี่ยมือนี้
ชนะทีคือต้องแทบโคตรฟุกเลยอ่ะ
โยนเลย
โคตร top form อ่ะ
มันเข้าไปไหม
สปอนเซอร์ได้นะครับสปอนเซอร์
เยี่ยมครับ
ชนะเลยทันทุกครั้งอ่ะ
ได้นะครับเดี๋ยวเสาร์นี้
ไม่เกี่ยวที่อะไร
เจอนะครับเจอนะ
มีธุรกิจส่วนตัวแล้วไปแล้วไปแล้ว
ร้อยร้อยร้อยโอ้ย
ไม่ พี่แอนบอกว่าใบนั้นเป็นคอร์สสี่ใช่ไหม
ผมเจอกันเอ้ย
เจอนะครับ
ผมแพ้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
สลับบีพีไม่โดนแสดงว่าผมใช้ใช้ไม่ได้เลย
ทำอะไรไหมครับ
ใช้ไม่ได้ดิลูกใช้ได้
ก็ใบนั้น
ทำไมครับต่อให้
ก็ผีแล้วก็เลยโออย่าให้แต่ง่ายขึ้นนะ
ต่อไปบท
แค่มันโดนดาบแดงก็อ่าจบแล้ว
มันจะมันจะเป็น
เหลือกี่ตัว
มันจะเป็นคอมโบซื้อหนึ่งแบบฟรีๆอะพี่
อีกตัวไหมอะ
เฮ้ย
คือพี่ภูเท
อีกทีครับ
ไม่
มาหมดใช่ไหมผมก็จ่ายห้า
พี่
มี
ห้าหนึ่ง
ดูพี่พี่ดูผมก่อนดีกว่า
อีกทีครับ
เลื่อนไปตรงไหนก็ได้
ไปดูดูดูก่อนดีกว่า
อ่ะสามครั้งแล้วครับ
อะไรสักทีครับ
โอเคครับ กูหมดมันพอดีเลย
ลองใส่ได้ไงวะยอดกอง
ไม่เป็นไรครับ
ต้องคอมโบ
battle ครับ
ผมเอาไปใส่เองแหละ
อินฟินิตี้
โอ้ยกลับหัวมือ
infinity แล้วจบแล้ว
มาครับ
อ๋อชิบหายไม่มีมอน
เวลต้องถึงด้วยไหม
โอ้ชิบหายไม่มาเหมือนกันเลย
ไม่เดี๋ยวหนึ่งเลย
ก็แหลครับ
เอาไม่มีมอน
ตอบเลย
ชิบหายแล้ว
อ่ายอมไหมแค่นี้พอ
เออ
ยอมเพราะไม่มีมอน
infinity
กลาง
ถ้ามีมอนปุ๊บ
กลาง
ไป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 
จะ
กลาง
ไปไปไป
กลายเป็น
จริงๆครับสแตน
โชคดีเลยโอขึ้นมาสองตัว
เรา ว้าว
ไม่มีอยู่ดี
ชาร์จ แอนด์โร
เมนเฟสเมนเฟสเมนเฟสไอ้สัสเมื่อกี้
เมนเฟส เจ็ดมือเจ็ดเกสี่
ขอที่มือหน่อย
มีให้เลือกสรรอย่างมากมาย
อยู่ใกล้กันไว้สองตัว
ขอใบจั่ว
ไม่เอาห่างไหมเล่นเล่นกันไม่เอาไม่เอาใกล้ไม่อยากจะโกง
จัว แจกบาเรีย
มันมาเออะ
หนึ่งสองครับ
พี่ได้ใส่สองใบ
ใส่สามใส่สามตัวแล้วเนี่ยเล่นกับอีโน่อะเห็น
ไม่เว้น
ครบแล้วสาม
เกมพลังบวก
เลย
เหลือแต่เอ็กขาวแต่เอ็กขาวก็ไม่
สามพันต้องถึง
ไม่เว้นเลย
เก่งเท่าไหร่พี่ว่า แต่ก็อยากได้ไงคือพอที่มันได้ขาวมันก็
เป็นไงครับซุปมันนะครับ
เป็นไม่ได้
จะอยากได้นึกออกไหมแค่นั้นเอง
ใช่เหรอ
มันคอสต่ำได้มันคอสสี่
อ่า
เอ้ย
เดียวเล่นนี้ก็ได้เล่นสูตรใหม่เลย
ห้ามซุมอนนะเราอะเก่งยังวะ
เอาอะไรนะ
เอ้ยไม่ต้องขอกันเลยครับชิบหายแล้วครับ
เอาละเอาละ
อยู่ละ
อีได้เลยพี่นะเดี๋ยวแข่งเขาหน่อย
จะย้อนไหมครับ สบายสบาย
แต่นี่ถ้าเกิดว่า full combo สู้ไม่ได้หรอกเอาจริงนะ
ไม่ครบสามเหลี่ยมนะฮะ
ผมเห็นเกตไปแล้วนะสิครับ
full combo สู้ไม่ได้หรอก
ชิวๆเหมือนนิวยอร์กครับวันนี้
คือต้องขอเลโอสองตัวแล้วเลโอคอสแปดอ่ะ
มันจะเป็นอะไรเกียร์
อากาศร้อนๆอย่างเงี้ยครับ
มันไม่มาง่าย
ต้องชิว
เดี๋ยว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 เขามาเดินเอ่อ
ก็อากาศร้อนๆอย่างนี้นะ
ขายหน้าบ้านเลยขับรถผ่าน
เรากล้วยเราเราเล่นมาบริการ
ๆฟีเวอร์เหรอฟีเวอร์เหรอ
ครับ
โกพี่ก่อน
แน่ใจเหรอ
น่าจะใช่
อ่าระเบิด
ๆมันต้องมีช่องกลางไหมเดี๋ยวไม่โอเค
ไม่ครับ แค่มีไอเทม
นี่
สวมใส่ไอเทมไปก่อน
ไม่ไม่มีไอสเต็มแค่ระเบิดป่ะ
มาตัวเดียวเนี่ย
มีไอเทมระเบิดการ์ดคู่แข่งหนึ่งใบครับ
อ่า
อุ้ย
ฟูลิน
สวิป
ใช่
อ่า
มา
ไม่ได้ลดไซส์พี่
เรามีอยู่ช่องกลางอ่ะ มันจะไม่ใช่
ลบสองพัน
ก็ใช่เนี่ยเดี๋ยวนี้ตาย
อ่าก็ตัวแรกใช่ไหมโอเคโอเค
แต่สองเกตอยู่ครับเจน
รายการรายการจริงๆแล้ว
ไปไหนครับไปไหนครับ
เอาพอยัง
นั่นครับ
นี่นะครับ
ที่จริงแล้ว
ครับ
โอเคครับ
คืนชีพได้นะ เอออยู่ตัวใหม่เลยนะ
แบนแล้วครับ เฮ้ยเดี๋ยวนี้ได้ไรได้จั่วได้ไรยังไงได้แล้วใช่ไหม
เออฟูลินอะไรถูกแล้ว แล้วก็มิวติพาย
ตอนคอตัวเนี้ยตัวแรก
อ่าแป๊บนึงปกติในสี่มันจะเปลี่ยนมาเจ็ดเจ็ดไม่ได้ลดไลท์อะไรไหม
อันนี้ถ้าโดนเปิดเจอจากมัลติพายลงมิวติพายลงได้เลย
โดนนี้ไม่เก่งคอร์ส
ไม่ได้ลดเลย
ก็ไม่ได้จั่วที
ฮะไม่เกี่ยงอ่าอันนี้มันบอกว่าไม่จ่ายคอสจากตัวเองอยู่แล้ว
ไม่เก่งคอร์สอย่างนี้นะ
พี่ภูต้องสร้างห้องใหม่ละ
เวลาถูกเปิดเจอ
อืมโดนเปิดเจอ
เออไปสร้างห้องใหม่แล้ว
อันนึงมึงเข้า battle แล้วแล้วมึงชาร์จด้วยนะ
ใช่เหรอมันจะมีติพายอย่างนั้นเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยนี่
เฮ้ย
เอาเอาเอา warning warning ครับ
ร้อนร้อน ร้อนร้อนเก ต
ถูก
warning warning
ร้อนเกตครับ
แสดง
ใช่ขอ
ร้อนเกต
warning จานจาน
แค่แสดง
warning
เดี๋ยวนะ
แต่ถ้าเกิดได้คอร์สที่ตรงนี้ก็เดินเชนได้สองตัวดีดิ
แบทตอนไหนวะผมเพิ่งลงตัวนี้อยู่เลย
ใช่
เมื่อกี้มันประกาศไปแล้วไหม
ประกาศไปได้แล้ว
เฮ้ย
เออ
อ้าว
ย้อนย้อน
เอาไม่ได้ครับ
ย้อนย้อนผมบอกว่าผมไม่ได้พูดที เปิดครับเปิดเปิดเปิดผมเชื่อผมไม่พูดที
ประกาศไป ไม่ไม่แต่ผมได้ยินแล้วนะแกก็ได้ยินไหมเมื่อกี้
ตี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 
ไม่รู้พี่ฟังเพลงอยู่เมื่อกี้
จริงดิมันก็ช้าไปเหรอ
เปิดถ้ามีผมประกาศยอมแพ้เลยถ้ามีเปิดมา
จริงดิ
เอาน้องๆนะครับ เดี๋ยวใครถ้าเกิดว่าคอมเมนต์หน่อยนะครับ
คอมเมนต์หน่อยนะครับ
ฝากคอมเมนต์นะครับ
โอ้หมื่นหนึ่งผ่าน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 
ไม่ช้าไปเลยไม่เป็นไรหรอก
นี้สังเวยนี้ก่อนคนตั้งก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เราจะ
ใจเย็นนะครับผมให้โอกาสคุณ
งานอะไรนะ
ไม่เป็นไรครับ
แล้วนะครับ โอเคครับ
เอาให้โอกาสแล้วนะครับโอเคครับโอเค
ตัวนี้ไม่สวมลายเอฟเฟกต์
ที่ไหนที่ไหน
ข้างข้าง
ใช่ใช่
ใช่
ข้างอีกรอบ
สวมลายนั่นแหละแต่อยู่ในสภาพเดิม
รวมได้แต่อยู่ในสภาพเดิม
กลาง
ไม่เคยได้ไปแล้วหรอก
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ผ่านแล้วครับ
ไม่มี
ไอ้เหี้ยโล่งเลย
อ่าไปครับมันการระเบิดมอนไหมหรือว่า
ไม่เป็นไร
มามา
อะไร
อ่าใช่ครับกันบอลระเบิดทั้งเทิร์น
ทำไมไม่ได้เลย
ไม่ไม่การระเบิดแค่มอนไหมหรือว่าอะไรขออ่านหมด
ระเบิดทั้งมอลไลทิม
ว้า
ไม่ให้อะไรมา
บาเรียทุกอย่างครับ
ยอดไปเลย
มิวติพาย
เวทบาเรียทุกสิ่ง
เซเบอร์ก่อน
ว้า
ถ้ามิวติพายไม่ถ้ามิวติพายว่าจะเปิดอีกที
สมกับเป็นเวทเทพ ผ่านแล้วครับ
ก็เถอะนะครับ
ครับ
ก็ได้ครับ
โอ้เชี่ย
อยู่ที่พายวอล
เชี่ย
ก็คือมัน
โอ้ชิต
มัลติพายแม่นเกินตอนแรก
วันนี้นะฮะเมจิกเวิลด์นะ
Magic World
เมจิกเวิลด์นะ
Magic World
แล้วก็อันนี้มังคุดทำให้
ไอ้สัส
พุด
โอ้โห
ต้องมีโซคอ
แล้วก็
ทำไมแฟกมีรูปหัวหมาด้วยครับ
มือมันเยอะ
อ่ามิวติพาย
มือ พี่น้องเลย
Magic World แฟกรูปหัวหมาเหรอครับ
เอาเลยยังไม่มีอะไรขายอยู่ไหม
ไม่ใช่หมาครับคุณ อันนี้สเปรัสครับ
มังคุดบูท
หัวเซเบรัส
สมิง สมิงฮะ
จะมีหัว
หัวสมิงวะ
ว่าสายเนี่ยมัน
มิวติพาย
เล่น battle อยู่แม่นแหละ
สายเท เทกับ
เยอะพวกมาดามควอนตัม
ซีเกตนะครับ
ครับผม
เจ้าของร้านเข้าชิงนะครับถ้าเกิดน้องๆได้ดูนะครับฝากกดติดตาม
เกตพี่ได้ไหมอะ มันเรียกแค่เกตคู่แข่งใช่ไหม
ใช่ใช่
มิวติพาย
เอาไปเลยเต็มหมด
มังคุด
เอาเลยเอาเลย
ใช่ว่าอ่านก่อน
มิวติพายเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ผมให้กลายเป็นเวลสองดีกว่า
อ่าใช่ อ่านตัวไปของคู่แข่งกับคู่กอง
เพราะว่ามันจะได้กดมิวติพายอีกรอบหนึงแล้วก็
ตัดเลย ไม่ตัด
ไม่มันต้องเอาไปที่
มิวติพาย
reserve หรือเปล่า
ใช่เหรอคือสปีดที่ถูกอัญเชิญนะ
อ๋อไปวาง
อยู่กลางบอร์ด
เลยครับ
วางวางบนมือที่ถูกอัญเชิญต้อง
ไอ้เหี้ย รอบ
บัดดี้คอครับบัดดี้ของพี่ภู
วางบนมือนี้อย่างเดียวโอเค เออ
เด็กแมนนั่นแหละครับ
แต่มันต้องมีคอร์สให้อัญเชิญนะ ต้องมีคอร์สให้วางนะ
ใช่
แบทเทิลครับไม่มีที่อะไร
อ่า
แต่นี่มันเปิดได้
แล้ว
ไม่มีเหี้ยอะไร
สองรอบ
โอเคเอาเลย
เลยครับ
มิวติพายอันนี้จะถือว่าเป็นคอร์สสี่ก็ได้
ตีกลางครับ เข้าไลท์ลัดเกจ
มาแล้ว
แค่นี้พอเหรอวะ
เชิญครับ เดี๋ยวค่อยค่อยค่อยว่าว
อุ้ยเหยียดแมนไปอีกตัว
พอแล้วกันพอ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 
หนักขึ้นเลยเว้ย
แล้วก็ถูกลง
สองครับ
หยาบคายอ่ะคุณหยาบ
มิวติพาย
ที่ลงมาตัวมันสองไปบ้างดิ
คายอ่ะ
อ่านก่อน
มา
อ่
นี่ตา
ถึงตาแรก
เฮ้ยทำไมนะ
า
นี่นี่ตาที่เท่าไหร่นี่
อยากได้เหรอ
ยังแต่แรก
ตาแรก
ตาเล่นยังไม่จบดิ
พร้อมแล้ว
ผ่านครับผ่านครับ
พร้อมแล้ว
ก็เลี้ยวไปเลยครับก็แค่จั่วนะวันนี้
ไลท์
drop
มาเท่าไหร่วะ ตายคุณไหม
มันยากเกินฝีมือกูหรือเปล่าล่ะ
ตายตายคุณตายคุณ
ไม่นี่
เฮ้ยใครมองผมนี่กูอย่างเดียวเลยเหรอ
ตายไม่มีอะไร
ตายคุณไหม
บัดดี้คอครับซียูไอเทมไอนี่ได้จั่วครับได้อะไรได้จั่วครับ
ไม่มีอะไร ตายไม่มีอะไร
บาบาเรียครับได้จั่ว
ครับผม
มีตัวไหนสองพันบ้างไหม
ไม่มีอะไรอะไร
กายอะไรครับเบอร์สี่
ไม่มี
เป็นหนึ่งครับคุณ
คุณจะขัดอะไรเบอร์สี่ผมเหรอ
เก็บดีเฮีย
เอา
กี่มากี่มา
หยิบไปนี่ครับ
สิบห้าบาท
ต่อไป
ไฟนอลเบโต
ไม่สนครับคุณ
โอเค
แพ้ไหม
ผ่านเลยผ่านเลย
ผ่าน
อ่าหนึ่งศูนย์ใครนะวะ
จ้ะ
นี่ไปเต้นอยู่
เดี๋ยวเล่นแบทเทิลอยู่
จะทำมาทำไมอ่ะ
เอาตาสอนนะครับแดนเจอร์เรื่องหวังครับ
มันอัจฉริยะใช่ไหมทำทำไมวะพี่อัจฉริยะ
น่ารักไหมครับตัวนี้
ตัวประกอบนก
ไม่มันอัจฉริยะก่อนลงเชลีน่ามาแล้วมันสังเวยเชลีน่าแล้วตรวจสี่อะ
มีแบบเนื้อเรื่องยังไงบอกได้ครับไม่เคยดูเฟซครับ
พูดตามผมนะอัจฉริยะ
โดนหนอนชัย
โดนหนอนชัยก้ามา
ตัดเบิร์ด
จะบวกไปทำไมอะ
อ้าโดนสปอย
ตีผ่านสองเจม
ลงมอนสามตัวเมื่อไรบอกนะครับ
อยู่ช่องทดลองโบสามพันนี้ตายตอนจบเทิร์น
ตัวที่หนึ่งครับ
ผ่าน
เอาวันไหนหยิบเองเลยครับ
หมดทิ้ง
เอาทั้งสองเลยครับ
อื
ก็แล้วไปเลยครับ
ม
อันนี้ขึ้นมือ
ตรงนะ
อ่าแล้วอันนี้
โอ้
มันขัดไม่ได้อยู่แล้ว
โดด
ตัวยืนหมดเลยอ่ะ
มันลงมันลงมอนไปคอร์สใช่ไหม
ใช่ใช่
เอาใบเบิร์นโปะตัดเบิร์ดบินผ่านอีกรอบ
ก็แล้วไปเลยครับตีสองทีนั่นแหละ
เกินไปเกินไป
ก็มันได้อีกช่วงหนึงคือพี่
แพ้แหละแพ้แหละ
ตีไหมตีไหม
ลงตัวเนี้ยแล้วก็น้องจะปาเคาน์เตอร์อะไรไหม
มันมันไม่มีปริมาณอยู่แล้วมัน
ไม่มีครับ
อ่าไม่มีก็ลงสองตัวแล้วก็
เธอหน้ามาไม่ไหวอะ
ตายที่จะตายสอง
แต่มามา
คิดมานะครับ
จะตีเลยไหม
ก็ลุกหมด
มือเฮียชิบหายเลย
ครับ
แต่ทุเรียนไม่เคยเล่นเจอเลย
ครับ
พอๆกับมือผมเลยครับ
ใช่ใช่ใช่ เนี่ยเธอหน้าถ้าได้ทุเรียนก็
อ่าและอันนี้สังเวยนี้
ตีครับ this one card from hand
ก่อน
อินสิตแรร์เลยนะแบบนั้น
พลิกมือปะ
ใช่ที่มือ
เวลาลุกขึ้นพี่ให้ของเขาดิไอ้สู้
หลังมอยหลังมอยสามพันสามพัน
ไอ้สู้ได้มันนานนะดีต้องมือดีอ่ะ
ผ่านผ่านผ่าน
เอ้ยสี่พันอะไรนะ
ได้ ผมก็สู้ได้ถ้า
สี่พัน
นี่ผมเริ่มก่อนนี่แพ้ขนาดนี้เลย
มือผมดักดักเจอเจออะ
อีลุงก็ลูกพี่จะ
เหรอ
นี่ไงเอาดิรีบ
เจอเขาหน่อย
แล้วก็ถ้าลิงนี่ก็เป็นเจ็ดพันบวกอีกสี่พัน
เปล่า
สุดยอดไหม
ไม่ชาร์จครับมือ
โอ้ยเชี่ย
perfect เกินไปไม่ชาร์จ
ที่บ้านขายเสื้อใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่ตายสักตัวเดือนนี้มันตายอยู่แล้วสองตัว
เนี่ยตันเซอร์ตั้งไกลอะเต็มเลย
อยู่ที่ผมจะทำอะไรไหมอะแค่นั้นอะทำไม่ได้
อย่าทำอะไรเรานะ
เอาเลยครับเทคกรเต็มที่เลยครับแต่เราเรียกด้วยนะครับ
เอามา
ดูแบทเทิลต่อละกู
อ๋อไม่สนใจเลย
ไม่สนแล้วพี่
แต่ก่อนกูไม้เอาไม่ด้วย
โกงโกง
แอบยกการ
โกงเหยียดแม่
ลงไปอ่ะ
ไอเทมสามอัน
ก็ตายอยู่ดี
และชนะแล้วในไอเทมสามอัน
ก็
ชิล
เอาเลยเอาเลยเอาเลยพี่พี่ให้น้องโชว์ของเลยเอาเลยพี่พี่
เอาอะไร ดูเลยแล้วลงไปจั่ว
หนึ่งไล่สองเกตสองจัว
เอาเลยเอาเลยอย่าเลยเดี๋ยวคนดูทักเองแหละ
แล้วก็ทีมีเขา เฮ้ย
ห้า
ได้อะไรได้จั่วพลัง
ฮิว
คนดูก่อนเลยคนดูก่อน
บวก
บวกสองคนแล้วตัวอะไรไงก็ตายคู่เลย
ห้าห้าห้า
เออไม่ไม่ต้องอยู่สิเพื่อน
เตะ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 
เออใช่ ก็ไม่ได้ต้องไปเผา
ตัวมอนอีกตัวลงมาระเบิดตรงกลางครับ
เออ ตาย
ครบยังครับครบยังครับ
ระเบิดกลางครับเนี่ยแบนแล้วครับเนี่ย
โอเคครับโอเคครับ
เท่าไหร่อ่ะ
ระเบิดกลางครับ
ก็ไม่มีอะไรทั้งนั้นอะ
ระเบิดการนะครับโอเคครับโอเคครับ
แบนแล้วเนี่ยครับ
เกมนั้นมันเลือดกับพลังโจมตีมันอยู่อย่างเดียวกันแต่อันนี้ไม่ใช่ไงเชิญเลยเชิญเลย
สองคีย์ครับ
เข้าครับเข้าครับ
จั่ว
สามคีย์ครับ
เข้าครับ
สามคีย์ครับ
ผ่านแล้ว
เข้าครับทำอะไรไหมครับทำอะไร
ผ่าน
ไม่ทำอะไรครับ
ไหมครับ เอาต้อยสามนะครับ
ครับครับ
เออเอาดิ
สามคีย์อีกครั้งครับ
อ้าวหนึ่งหนึ
หนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
่ง
หนึ่งก็เฮีย
อะไรสองศูนย์
หนึ่งก็เฮีย
อ๋อสองศูนย์
นี่ฮะอากาศหนาวนะฮะมีเสื้อขายนะครับ
เสพ battle จนหลอนนะครับ
อากาศหัวร้อนๆนะครับ